พี่ระวีมาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ คุณแม่ลูกสี่ก็สวัสดี คุณลาน่านะคะ สวัสดีพี่ระวีนะคะ เอพีปันพรก็คุณข้าวแช่ยายวาดก็พี่ระวีนางวาดก็คุณแม่สี่คุณแม่ลูกสี่เอพีปันพรยายวาดยายวาดเอพีปันพร หมูพี่ปู thank you so much นะคะ And I cannot speak English <laughs> sorry sorry thank you thank you ค่ะ อันนี้จะเป็นไข่นะ ไข่ที่เราเอาไปทอดอ่ะ หยิบไม่ได้ ไข่เยี่ยวม้าเนาะ ที่เอาไปทอดแล้วมันก็จะเป็นชิ้นอย่างเงี้ย แล้วกินทั้งชิ้นนะ สุดยอด สุดยอดมากๆอ่ะยัมมี่เลย มาค่ะใครจะกินมาค่ะไข่เยี่ยวม้าทอดนะคะผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า กินหมดชิ้นเลยเต็มปากเลยค่ะ เดี๋ยวเล็กมากินด้วยกันค่ะ คุณแม่ลูกสี่บอกสวัสดีทุกวันจ้ายัง ทุกท่านนะคะยังอยู่ในสวนเดี๋ยวขับรถอยู่อ๋อ ยังอยู่ในสวน เดี๋ยวขับรถขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อ๋อคุณลาล่าขอบคุณนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะอีกแป๊บนึงนะคะกินข้าวหมดเนี่ยหมดแล้วข้าวเดี๋ยวเราก็จะ ขออนุญาต อร่อยเผ็ดเผ็ดอร่อย เผ็ดแต่อร่อยนะไม่เผ็ดมาก โอ๊ย ไปไหนละ กะเพรา หมาแมวสวัสดีค่ะแม่น้องเลสวัสดีค่ะ นางไหว้สวัสดีนะคะหมาแมว โอเคค่ะ ข้าวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เกดก็จะขออนุญาตลงก่อนเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ มาลัยน้ำใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณลาล่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆ FC ทุกท่านทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ มากินข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณน่านนคร เจวาสวัสดีครับ จากคุณน่านนครนะคะ วันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ มากินข้าวกันนะคะ มากินข้าวกัน อร่อยอร่อยนะคะ ผัดเมนูผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ แล้วก็